มีสมาชิกอยากให้แนะนำวิธีการเย็บ เจ้าตัว Underquilt จากพวก ผ้าห่มฉุกเฉิน อันนี้เป็นผ้ากราฟินนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็ ตัดขอบผ้าออกนิดนึง นะความยาวเนี่ยแล้วแต่เราต้องการเลยว่าเราอยากได้ Underquilt ยาวเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดให้ขนาดที่ผมแนะนำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองเมตร มันจะได้คุมได้ทั้งตัวนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เราเก็บขอบสองข้างก่อน เนี่ย พับทบ อย่างนี้ อ่า แล้วก็เย็บไป เก็บขอบสองข้างก่อน เก็บขอบประมาณนี้นะ เพื่อความแข็งแรงนะเราก็จะเย็บ ตะเข็บขอบด้วยนะให้มัน ออกมาเป็น สองตะเข็บแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ ขอบผ้าเราแข็งแรงนะฮะ แล้วก็เป็นตัวช่วย ยกขอบ ให้กับ ตัว Underquilt ตอนใช้งานด้วยนะครับผม ต่อจากเย็บเก็บขอบเรียบร้อยแล้วสองด้านนะครับถ้าเกิด ใครสามารถจะเย็บ กัน ขอบมันลุ่ยนะครับผม ถ้าเกิดใครมีนะเย็บซิกแซก เย็บเก็บขอบได้ก็ทำไว้ด้วยก็จะดีครับ แล้วก็ มาวัดหาส่วน กลางของผ้า อันนี้อาจจะต้องใช้เครื่องมือหน่อยนะก็คือ ของผมอ่ะจะ เสริมตัว ก๊อตเกนนะครับผมแล้วก็ตอกเป็นรูตะไก่แล้วก็ใส่ตัวปรับไว้สำหรับเราใส่ยางยืด นะครับหัวกับท้ายเลยทั้งสองด้าน นะฮะแต่ถ้าเกิดใครไม่มี วิธีทำง่ายๆอันนี้ตอนที่พับแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเป็นยางยืดเวลาเราดึงปรับ ให้มันรัดกับรัดรอบเปเนี่ยเราก็ใช้ดึงยางตรงกลาง แต่ถ้าเกิดใครไม่มีทำแบบง่ายก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ สามารถให้ช่างเย็บผ้าแถวบ้าน เย็บได้เลยก็คือ เราเย็บด้านขอบอย่างนี้ ถูกไหมครับ อพอเย็บด้านขอบเนี่ย แล้วเราเย็บให้เหลือรู ผ่านมาหน่อยเดียวนิดเดียว นะครับ เราก็ใช้ stopper ตัวปรับเชือกนะครับผมอย่างพวกเนี้ยอะไรเงี้ย อ่าใช้เป็นตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ดึงยางในการ ในการลูดเชือก ให้ให้ตัวขอบเนี่ยมันโอบรัดเปก็ได้นะครับสำหรับทำแบบวิธีบ้านๆหน่อยหนึ่ง อ่าก็ใช้แบบนี้ก็ได้ทำแค่ด้านเดียวก็ได้ครับ อีกด้านหนึ่งก็เย็บปิดไปเลย ด้านหนึ่งก็เย็บปิดไปเลยอีกส่วนอีกด้านหนึ่งอ่ะก็เย็บให้มียางยืดโผล่ออกมาแล้วก็ ติดตัว stopper ไว้นะครับผม เวลาเราจะปรับให้มันโอบรัดเปเราก็ดึงยาง อ่าเชือกเชือกไอตัว stopper เนี่ยมันก็รั้งเชือกรั้งยางไว้ นะครับผมอ่า แต่ถ้าเกิดผมทำเนี่ยผมก็จะ ติดอย่างนี้ไว้ นะฮะ นะครับ อ่าเดี๋ยว ผม เก็บขอบอ่า ทำเป็นห่วงบนล่างเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อ อ่า เมื่อ เราพับ เย็บเป็นห่วงได้แล้วเราก็มาร้อยยาง ให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ของผมก็จะประมาณอย่างนี้ เนี่ยก็จะเห็นอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครทำด้วยวิธีออกตรงกลางแล้วใช้ ตัวจับแบบผมเนี่ยก็ดูด้วยเพราะเวลาเรา เราลูดเนี่ย ด้านนี้จะอยู่ด้านนอก เราจะได้จับพอดีเห็นไหม เราจะไม่ใส่มั่วนะ เราจะไม่ใส่กลับด้านมันจะได้จับพอดี อ่า หรืออย่างที่ผมบอกว่า อ่าถ้าเกิดใครไม่ ไม่เจาะออกตรงกลางอย่างนี้ อ่าก็มาเจาะออกรูเงี้ย ด้านหนึ่งอ่ะเย็บติดไปเลยเย็บทับยางไปเลยก็ได้ อ่าฮะ แล้วก็ ด้านหนึ่งก็เย็บให้ยางโผล่อันหนึ่งแล้วมี stopper มาล็อก เดี๋ยวใส่ให้ดู อ่าด้านหนึ่งก็มี stopper มาล็อกแค่นี้ครับ เวลาเราจะปรับอ่า เนี่ยแค่นี้เอง เวลาเราจะปรับเราก็ดึงดึงแค่ด้านเดียว อ่าให้มันย่น อ่าฮะ ปลดก็ปลดได้ นั่นแหละครับ อ่าแต่ของผมเนี่ยผมจะไม่เย็บทับยางนะผมจะมี พับแล้วก็ พันด้วยผ้า พับเสร็จแล้วก็พันด้วยผ้า แล้วก็เย็บย้ำแล้วค่อยเอาช่วงผ้ามาเย็บต่อกับตรงนี้ ก็จะได้เป็น อ่า ฝั่งนี้เย็บเสร็จแล้ว อ่าผมเนี่ยมันจะมีผ้า แล้วค่อยมาเป็นยางยางจะอยู่ช่วงนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นชัดๆเนี่ยยางจะอยู่ช่วงนี้ ตรงนี้จะเป็นผ้าเสริม แล้วก็เย็บหู เย็บหูเข้าไป ตัวนี้ เนื่องจากตัวแผ่นกราฟินมันไม่ได้ผ้ากราฟินมันไม่ได้หนักมากก็เย็บสั้นๆก็ได้ ถ้าเกิดเป็นถุงนอนมันจะต้องเย็บยาวกว่านี้นิดหนึ่งมันจะได้ช่วยรับแรงเนาะ เราก็ติดตัวลายล็อกเข้าไปนะครับ ทั้งสี่หูก็จะใช้งานได้แล้ว นะครับ อันนี้ก็ฝั่งนี้ต้องทำสองฝั่งเลยนะ อันนี้ด้านสมมตินี่เป็นด้านหัว อีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็เป็นด้านท้ายนะฮะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เอายางยืด นะฮะ ผมไม่มียางเส้นเล็ก เอ้ย ผมไม่มียางเส้นใหญ่ วิธีใช้เจ้าตัวลายล็อกเนี่ย เราก็เอา สักครู่นะครับ อ่า นี่ดีกว่า เนี่ย ก็ ถ้าเกิดเราหงายอย่างนี้เราจะเห็นรู มีรู รูบนรูล่าง ให้เราสอดเข้ารูล่างเข้าไปก่อน หงายขึ้นนะครับ หงายขึ้น แล้วค่อยเสียบเข้ารูบน เวลาใช้ปรับมันก็จะล็อกได้ นะฮะ นั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดใคร ไม่มีลายล็อก ก็ไม่จำเป็นอีกเหมือนกันนะครับ ไม่มีลายล็อกเนี่ย วิธีทำก็ง่ายๆ เราก็เย็บห่วง อย่างเงี้ย เราก็ร้อยห่วงห่วงห่วงผ้าห่วงตัว webbing เนี่ย หรือ grosgrain แล้วแต่คนเรียกนะ บางคนก็เรียก ถ้าเกิดเป็นหนาหน่อยอ่ะ เขาจะเรียกว่า webbing แต่ถ้าเกิดบางหน่อย เขาก็จะเรียกเป็นอีกอย่าง เขาจะเรียกว่า grosgrain อ่าฮะ เราก็เย็บห่วงอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็ ร้อยด้วยยาง elastic อ่า เราใช้เป็น stopper อ่า อย่างเงี้ยต้องเป็น stopper แบบสองรูละ สองฝั่ง แล้วเราก็ดึงปรับเอา อ่าฮะ นะครับ อย่างนี้ก็ได้ นะถ้าเกิดใครไม่มีลายล็อกนะ ก็ใช้ stopper ก็ได้ ทำง่ายๆ หาซื้อง่ายกว่านะฮะ ครับ ยังไงก็ ใคร จะลองทำเล่น ใช้ทั้งผ้ากราฟินหรือ ผ้าห่มฉุกเฉินที่เป็น แบบผ้าเนี่ย นะ แล้วก็เคลือบ ฉาบด้วย เอ่อ เป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยก็ได้ แต่กราฟินยังไงผม เก็บกักความร้อนได้ดีกว่าเยอะครับ เยอะเลย แค่ผม นั่งเย็บผ้าเนี่ย เอาแค่ผ้ากราฟินเนี่ย มาไว้บนตักเนี่ยยังอุ่นเลย เพราะว่าคุณสมบัติของกราฟินมันไม่ใช่แค่ กักความร้อนมันจะกระจาย สมมุติเรามีความร้อนมาโดนตรงนี้ เอาใหม่นะครับ เล็งกล้องไม่ถูกอ่ะสมมติเรามีความร้อนมาโดนตรงนี้ คุณสมบัติของกราฟีนที่จะแตกต่างกับ เจ้าตัว ผ้าห่มฉุกเฉินคือผ้าห่มฉุกเฉินความร้อนมาสะท้อนกลับ สะท้อนกลับตรงๆกราฟีนไม่ใช่แค่สะท้อน กราฟีนมีมีความร้อนลงมาที่จุดนี้ สมมติมีความร้อนมาที่จุดนี้ปุ๊บ ความร้อนจะถูกแผ่ออกไปครับ ถูกกระจายออก และส่วนหนึ่งจะสะท้อน นะฮะ ถ้าเกิดเราทำเอาผ้ากราฟินเอาเอาผ้ากราฟินเนี่ยเป็นผ้าห่มฉุกเฉินเนี่ย ถ้าเกิดเราห่มเนี่ย มันจะอุ่น ทั่วทั้งตัว ได้มากกว่า ตัวผ้าห่มฉุกเฉิน นะอันนี้คือความต่าง นะครับ โอเคนะครับ ลอง DIY เล่นดูครับเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ขอให้สนุกกับการ DIY แล้วก็การนอนเปลครับผม